นิยายเสียงเรื่องเมื่อเขากลับมา EP ที่2ยายของประกุดแต่ง ชื่อเรื่องที่พิมพ์ใน YouTube อาจจะไม่ตรงกันนะคะ เพราะว่ากลัวไปซ้ำกับคนอื่น อยากจะพิมพ์ชื่อเรื่องไว้เป็นชื่อเรื่องเมื่อวันที่เขากลับมานะคะ ไปรับฟัง EP ที่2กันเลยค่ะ ตอนนี้ กาแฟ ได้ไปเดินเล่นกับพวกพลอย ที่ห้างแห่งหนึ่งพลอยเลยถามช่วงนี้มั่งกาแฟกับพี่โอมอ่ะ กาแฟเลยบอกก็เรื่อยๆ ตอนนี้ธุรกิจกำลังไปด้วยดีเลย แต่ตอนนี้แม่ของพี่โอมอ่ะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ พี่โอมอ่ะก็ไม่ค่อยได้มาค้างกับเราเท่าไหร่หรอก สิงห์เลยบอกแล้วแกทำไมไม่ไปดูแลแม่แฟนแกล่ะ กาแฟเลยบอกพี่โอมเขาเกรงใจเราน่ะไม่อยากให้เราเหนื่อยทำงานก็เหนื่อยพอแล้ว เออก็ดีวันนี้เราจะได้มีเวลาเดินเล่นด้วยกันบ้างนานๆจะได้เจอกันทีถึงจะอยู่ใกล้กันแต่ต่างคนต่างทำงานหนักก็ไม่ค่อยได้เจอกันพลอยบอก สิงห์เลยพูดขึ้นมาว่านี่แกได้ข่าวหรือยังกาแฟ ว่าพี่ทาราน่ะเขาบินกลับมาแล้วนะ กาแฟบอก จะได้ข่าวอะไรฉันก็ไม่ได้คุยกับใคร อีกอย่างเขากลับมาก็เรื่องของเขาสิ ตอนนี้ เรื่องทุกอย่างมันก็กลายเป็นอดีตไปแล้วฉันก็มีแฟนใหม่ไปแล้ว สงสัยเขาคงจะ คบกับคนชื่อไม้แล้วมั้ง พลอยบอกไม่นะเพื่อนฉันก็บอกว่าพี่ทารากับไม้ไม่ได้คบกันนะ อีกอย่างได้ยินว่าไม้ก็มีแฟนไปแล้ว กาแฟเลยบอกก็เรื่องของเขาสิเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยล่ะ ช่างเถอะไม่ต้องพูดถึงเขาหรอก เดี๋ยวพี่โอมมาได้ยิน เดี๋ยวจะโกรธอีกว่าพูดถึงเรื่องแฟนเก่าน่ะ พลอยกับสิงห์พยักหน้าเออไม่พูดแล้วก็คิดว่าแกอยากรู้ความเคลื่อนไหวของพี่ทารานะสิก็เลยบอก กาแฟเลยบอกไม่เคยคิดอยากจะรู้หรอกเลิกกันแล้วก็เลิกกันไปสิ ไหนบอกว่าจะไม่กลับมาอีก ดูสิไปไม่กี่ปีก็กลับมา ช่างเถอะคนมันอยากหาข้ออ้างเลิกน่ะ กาแฟก็ทำเป็นไม่สนใจ พลอยสะกิดกาแฟ กาแฟ นั่นโอมใช่หรือเปล่า กาแฟเลยบอกจะใช่ได้ยังไง โอมเขาไปดูแลแม่ เขาจะมาเดินแถวนี้ได้ยังไง ที่นี่ก็ไกลจากบ้านแม่เขาจะตาย สิงห์เลยบอกแกก็มองก่อนสิ ก่อนที่แกจะปฏิเสธน่ะ นู่นไง ใช่ไหม กาแฟหันไปเจอ ใช่จริงๆด้วย โอม มากับใครอ่ะ อยากรู้ว่ามากับใคร ก็แค่เดินเข้าไปถาม ก็แค่นั้นแหละ พลอยบอก ทั้งสามคนก็เลยเดินไปที่ ตรงที่โอมเลือกซื้อของอยู่กับผู้หญิงคนนั้น อ้าว ไหนบอกว่าไปดูแลแม่ไง กาแฟถามขึ้น โอมได้ยินก็ตกใจ หันมามอง กาแฟมาได้ยังไง กาแฟเลยบอกไม่เห็นต้องตกใจขนาดนั้นนี่ แค่กาแฟมาเดินเล่นกับพลอยกับสิงห์ แล้วนี่ โอมมากับใครหรอ ผู้หญิงที่มาข้างๆโอมเลยบอก ก็มากับแฟนเขานะสิ จะมากับใครได้ล่ะ นี่ใครเหรอคะพี่โอม ผู้หญิงคนนั้นถามโอมขึ้น แฟนอะไร พลอยเลยบอก เนี่ย แฟนเขาก็ยืนอยู่ตรงนี้ทนโทษ ผู้หญิงคนนั้นเลยบอก ใช่ที่ไหน นี่ เราอะเป็นแฟนของพี่โอม อ๋อ ยังไม่แนะนำชื่อเลย เราอะชื่อนิกกี้นะ เป็นแฟนพี่โอม คบกันมาได้ก็เกือบปีแล้วล่ะ อย่าบอกนะว่าพี่โอมอะไม่ได้แนะนำนิกกี้ให้เพื่อนๆรู้จัก เนี่ยนิกกี้น้อยใจแล้วนะ ผู้หญิงคนนั้นควงแขนโอมไว้ กาแฟเลยถามด้วยความโมโห นี่มันหมายความว่าอะไร คบกันมาเกือบปีงั้นเหรอ นี่ โอมนอกใจกาแฟ ไปเป็นกิ๊กกับยายคนนี้เหรอ โอมตอนนี้น่าเสียแล้ว กาแฟฟังก่อนสิ ฟังโอมอธิบายก่อน อธิบายอะไร นิกกี้เลยบอก ก็แม่ของพี่โอมน่ะ เขาอยากให้พี่โอมอ่ะแต่งงานมีครอบครัว อีกอย่าง เราอ่ะก็คบกันราบรื่นดี ไม่เห็นเคยรู้เลยว่าพี่โอมมีแฟนแล้ว กาแฟเลยบอกว่าไม่รู้ก็หัดรู้ไว้ซะ อ๋อ แม่พี่ไม่ได้ป่วยใช่ไหม ที่พี่หายไปแล้วอ้างว่าแม่ป่วยเนี่ย เพราะว่ามาอยู่กับผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม โอมเลยบอกค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้กาแฟ เดี๋ยวถ้ายังไงค่อยกลับไปคุยกันที่บ้าน ไม่จำเป็นแล้วล่ะ คุยกันให้รู้เรื่องตอนนี้เลย อ๋อ แล้วกาแฟก็ไม่ได้อยากจะถามด้วยนะ ว่าเลือกใคร ไอ้คำถามเนี้ยมันน้ำเน่าแล้ว ไม่จำเป็นต้องเลือกใครหรอกนะ กาแฟเลือกเอง เลือกที่จะไม่อยู่กับคนโกหก กับคนที่หลายใจและนอกใจกาแฟด้วย อ๋อ แล้วอีกอย่าง ของที่หามาด้วยกันทั้งบริษัททั้งอะไรน่ะ เดี๋ยวค่อยตกลงแล้วกันว่าจะแบ่งกันเท่าไหร่ นิกกี้ยิ้มเลยบอก อะไรกัน พี่โอมเขาก็ทำงานหนักเหมือนกัน ถ้าจะให้แบ่งเท่ากันน่ะ มันก็คงจะไม่ได้หรอกมั้ง พลอยเลยบอก หุบปากไปเลยนะ ถ้าไม่อยากโดนตบ นี่เขาคุยธุระกันอยู่ แกเป็นคนนอก หุบปากไปเลย นิกกี้เลยบอก คนนอกที่ไหน ฉันเป็นแฟนพี่โอม อีกหน่อยก็แต่งงานกัน เป็นครอบครัวเดียวกัน พวกเธอสิคนนอก สิงห์ก็เลยพาพลอยกับกาแฟรีบกลับ ทั้งสามคนมาที่บ้านของกาแฟ กาแฟโมโหมาก โถเอ้ย เจอไอ้ผู้ชายเฮงซวยอีกแล้ว ชีวิตนี้กาแฟจะไม่เจอคนดีๆบ้างเลยหรือไงนะ พลอยเลยบอก สิงห์ไม่น่าจะดึงกลับมาเลย น่าจะตบสั่งสอนมาสักหน่อย เห็นมั่นหน้ามั่นตามากเลย สิงห์เลยบอกพอแล้วนะ นี่ไม่อายคนอื่นบ้างหรอ ถ้าคนอื่นน่ะ เขาถ่ายคลิป เขารู้จักทั้งกาแฟและโอมขึ้นมาว่าทำงานหรือเปิดธุรกิจอยู่ที่ไหน เดี๋ยวก็เป็นข่าวขึ้นมาหรอก เดี๋ยวนี้ถ้ามีเรื่องกระทบกระทั่งกันนิดหน่อยน่ะ มันก็เป็นข่าวดังแล้ว ใจเย็นๆหน่อยสิ มาคิดกันดีกว่า ว่าจะทำยังไงอ่ะ ให้กาแฟได้รับผลประโยชน์มากที่สุด กาแฟเลยบอก กลัวอะไร เงินที่ลงทุนน่ะ พ่อแม่กาแฟก็เป็นคนให้มาทั้งนั้น อีกอย่างกาแฟก็ไม่ได้โง่ หน้ามืดตามัวที่จะยกให้พี่โอมหมดหรอกนะ เงินที่ได้มาน่ะ พ่อกับแม่ก็เขียนไว้แล้วเป็นลายลักษณ์อักษรว่าเป็นเงินกู้ยืม แบบนี้อ่ะแบ่งกันง่ายจะตาย วันต่อมา กาแฟ พลอยสิงห์ก็มาที่บริษัท โอมก็มาด้วยเหมือนกัน แต่ว่านิกกี้ขอตามมาด้วย โอมพยายามปฏิเสธแล้ว แต่ปฏิเสธไม่ได้ ก็เลยต้องจำใจพามาด้วย กาแฟเลยบอก แหมพอเปิดตัวแล้วอ่ะ ก็พามาแสดงตัวใหญ่เลยนะ เอาอย่างนี้แล้วกัน เงินที่หามาได้ หักจากหนี้สินที่ยืมพ่อแม่มาแล้ว บริษัทเนี้ยก็เป็นของกาแฟ โอมก็เงินส่วนที่เหลือนี้ เป็นค่าชดเชยไปละกัน โอมเลยบอก ทำแบบนี้มันก็ไม่แฟร์นะ เราช่วยกันสร้างบริษัทมา กาแฟเลยบอกไม่แฟร์ยังไง เงินที่ลงทุน ก็เป็นเงินที่บ้านของกาแฟทั้งนั้น นี่โอมจะมาชุบมือเปิบเหรอ ทำงานก็ทำมาด้วยกัน อีกอย่างกาแฟรู้สึกว่ากาแฟจะทำมากกว่าด้วยซ้ำ เอาออกจากบริษัทไปเถอะ อยากจะไปทำอะไรที่ไหนก็เชิญ นี่แม่อยากให้แต่งงานมีครอบครัวไม่ใช่เหรอ ก็ ขอให้โชคดีแล้วกันนะ กาแฟบอก โอมเลยบอก ไม่ใช่อย่างนั้นนะ โอมว่าโอมจะบอกกาแฟตั้งนานแล้ว ไม่ต้องมานั่งทำหน้าเศร้าเล่าความเท็จอยู่ตรงนี้หรอก กาแฟรู้หมดทุกอย่างแล้วล่ะ โอมเลยบอก ขอโอกาสโอมอีกสักครั้งได้ไหม เดี๋ยวโอมจะไปคุยกับแม่ให้รู้เรื่อง นิกกี้ที่นั่งอยู่ข้างๆ พูดแบบนี้ได้ยังไง ขอโอกาสอะไร แล้วนิกกี้เราจะทำยังไง เราสองคนก็กำลังจะมั่นกันแล้วนะ โอมเลยบอก โอมรักกาแฟ นิกกี้ก็เข้าใจนี่ ที่คบกันมา โอมก็บอกนิกกี้ชัดแล้วว่าคนที่โอมรักคือกาแฟ นิกกี้เลยบอก นิกกี้ไม่ได้สนใจหรอกว่าจะรักนิกกี้หรือเปล่า แต่ตอนนี้เรากำลังจะมั่นกัน จะล่ำจะลาอะไรกัน ก็รีบพูดกันเถอะ นิกกี้เห็นจำนวนเงินแล้ว ก็โอเคอยู่ ก็แค่บริษัทเล็กๆที่เดียว จะอะไรนักหนา เขาอยากได้ก็ให้เขาไปสิ ที่บ้านนิกกี้ก็มีเงิน อยากจะทำบริษัทใหม่ก็ทำไปเลย เดี๋ยวนิกกี้อ่ะช่วยเต็มที่ก็ได้ ทำไมต้องงอด้วย พลอยที่นั่งอยู่ข้างๆเลยบอก หุบปากไปเลยนะ เขากำลังตกลงกันอยู่ แต่ถ้าอย่างที่เธอบอกน่ะ ถ้าอยากได้แฟนคนอื่นจนตัวสั่นขนาดเนี้ย ทุ่มทั้งเงินทุ่มทั้งตัว ไม่รู้ว่าจะด่าว่ายังไงดี ถ้าจะด่าว่าหน้าด้านน่ะ มันก็คงเกินคำว่าหน้าด้านไปแล้วล่ะ นี่หุบปากไปเลยนะ อย่าทำเป็นปากเก่งกับนิกกี้นะ เดี๋ยวโดนหรอก พลอยเลยบอก แน่จริงก็ลุกขึ้นมาสิ ใครจะเจ็บกว่ากัน สิงห์เลยดึงเพื่อนไว้ ใจเย็นๆนะพลอย ใจเย็นๆ กาแฟเลยบอก ถ้าอย่างนั้นก็เอาตามที่แฟนของโอมว่าแล้วกัน เงินจำนวนนี้ก็รับไปซะ แล้วก็อย่าเข้ามายุ่งวุ่นวายในบริษัทนี้อีก ขอให้โชคดีแล้วกัน เชิญประตูอยู่ตรงนู้น ไม่ไปส่งนะ โอมที่อยากจะคุยกับกาแฟอีก นิกกี้ก็พยายามดึงไว้ โอมก็เลยบอก ที่กาแฟไม่ให้โอกาสโอม ก็เพราะว่าทาราแฟนเก่าของกาแฟกลับมาแล้วใช่ไหมล่ะ กาแฟเลยคิดว่าจะได้กลับไปคืนดีกับมันใช่ไหม ถึงได้ตัดโอมออกไปง่ายๆ โอมรู้หรอกตั้งแต่ที่คบกันมา กาแฟน่ะยังไม่ลืมทาราแฟนเก่า ที่ให้คบกับโอมก็เพราะว่าให้โอมเป็นตัวเลือกตัวสำรองใช่ไหมล่ะ กาแฟที่ตอนนี้หงุดหงิดมาก เขาเลยบอกไปว่า จะคิดยังไงก็เชิญ ตอนนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้ว เชิญออกไปจากที่นี่ได้แล้ว เห็นหน้าแล้วหงุดหงิด หลังจากที่โอมกับนิกกี้ไป กาแฟก็นั่งเศร้า พลอยกับสิงห์ก็ได้แต่ปลอบ เธอน่าอย่าคิดมากเลย กาแฟเลยบอก คิดมากอะไร ตอนนี้ ต้องบริหารที่นี่คนเดียว รู้สึกปวดหัวนะสิ พลอยเลยบอก เอาเถอะนาถ้าไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวเรามาช่วยก็ได้ กาแฟขอบใจเพื่อนทั้งสองคน ขอบใจทั้งสองคนมากเลยนะ ทั้งสองคนเนี่ย ไม่เคยทิ้งเราไปไหนเลย พลอยเลยบอกจะทิ้งได้ยังไง เราเป็นเพื่อนรักกันนี่ อย่าไปคิดมากเลย ถ้าเจอคนในห่วยแบบนั้น อยู่ไปก็ไม่มีความสุขหรอก สู้ตั้งใจทำงานหาเงินดีกว่า ดีนะที่ยังเคลียร์กันลงตัว สิงห์เลยบอก สงสัยได้ที่เกาะใหม่แล้วมั้ง ถึงได้เคลียร์กันลงตัวง่ายขนาดนี้ ไปสืบมาแล้วนะ ยีนิกกี้อะไรนั่นน่ะ บ้านรวยใช่เล่นเหมือนกัน ก็ว่าอยู่ ทำไมถึงอยากมั่นเร็วขนาดนั้น กาแฟเลยบอก เราอะมองคนผิดไปจริงๆ เมื่อก่อนก็ทำเป็นพูดดิบดีว่าจะอยู่เคียงข้างกันไม่ทิ้งกันไปไหน พอเจอคนที่รวยกว่า ก็เป็นแบบนี้แหละ คนเรา พลอยก็กอดปลอบใจเพื่อน เอานะ ยังไงชีวิตก็ต้องก้าวต่อไป เดี๋ยวยังไง พลอยจะเข้ามาช่วยงานแล้วกัน มีอะไรให้ช่วยบอกได้เต็มที่เลยนะ หลังจากวันนั้นกาแฟก็เริ่มทำงาน ช่วงนี้งานยุ่งมาก มีออเดอร์เข้ามาไม่ขาด แต่สินค้าที่จะขายเนี่ยสิ ดันขาดสต็อกอีก จะต้องหาโรงงานที่ผลิต พลอยเลยบอก นี่ ไปหาคนนี้สิ โรงงานเขาเป็นเจ้าใหญ่ แล้วก็ผลิตของได้คุณภาพมากเลยนะ แต่วันนี้พลอยกำลังเคลียร์บัญชีอยู่ ไม่ว่างไปด้วยนะสิ กาแฟไปกับเลขาก็ได้ กาแฟเลยบอก ไม่เป็นไร เดี๋ยวกาแฟไปติดต่อเองก็ได้ เดี๋ยวให้เลขานัด หลังจากที่เลขานัดเวลาให้เรียบร้อยแล้ว กาแฟก็ไปบริษัทที่พลอยบอก ปัดเหรอ ชื่อก็เพราะดีนะ กาแฟอ่านนามบัตร แล้วเขาพอไปถึงบริษัทนั้น เขาก็ไปแจ้งว่ามาพบคุณปัด พนักงานก็เลยให้กาแฟไปนั่งรอที่ห้องรับรอง